ปั้นเราเป็นหุ่นในมาดามทุสโซค่ะ อันนี้เป็นครั้งแรกที่เป็นหุ่นชุดไทยด้วยค่ะ
อันนี้หนังดิสนีย์เรื่องใหม่ดัมเมเชียน
ขยับได้หรือยัง
นี่เพิ่งเห็นหุ่นครั้งแรกใช่ไหมคะที่แบบว่า finish ผิวทุกอย่าง
ใช่ ยังไม่ได้ ความจริงเดี๋ยวจะไป standby หน้าหุ่นแล้วจะได้เห็นใกล้ๆ นี่ค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เรามากับมาดามทุสโซค่ะ เพื่อมาวัดตัว แล้วก็เทียบสีผมสีตา สีผิวต่างๆนะคะ เพื่อที่จะปั้นเราเป็นหุ่นในมาดามทุสโซค่ะ เข้ามาเร็ว โอเคค่ะ โอเค
เทคนิคมากเลย
มาวัดตัวนะคะ แล้วก็ดูว่าสีผมสีตาเราเป็นแบบไหน น่าจะตื่นเต้นตอนเห็นของจริงว่าแบบ มีฉันสองคน <laughs> ตอนนี้กำลังรอพิมพ์มืออยู่ค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวพอจะอีกหน่อย
Do you mind if I touch your hand? Perfect. I'm going to get you to sit like that for about 5 minutes.
โอเค
Okay.
<laughs>
It's not tough, it's a little bit.
Okay, Bella, look straight at me. You don't have to smile for this because I'm just photographing your head. Yeah? I mean, you can smile. It's up to you, but face. There you go. That's it. Perfect. Yeah, super. Okay. Bella?
มันน่าสวยไหมล่ะเดี๋ยวซีเรียส
พี่อิงอย่าเปิดข้างบนเยอะ
ไม่เปิดไม่เปิดเยอะ เริ่มซิมแล้วค่ะ
ไม่เปิดเลยปะ
ใช่
ปาดตรงไหนให้หน่อย
ครึ่งเดียวครึ่งเดียว
ไม่ปาดตรงนี้ตรงไหนให้หน่อย ไปแล้วนะ
Okay, I think we've got them all.
ไม่แน่ใจว่าขยับได้หรือยัง
Yeah, so we're going to get you to dress down into the shorts.
Okay, I can move now.
Yes.
Yeah.
อ่าขยับได้แล้ว
But you're going to get.
We'll do one of Bella in the greys as well, in the shorts.
อันนี้หนังดิสนีย์เรื่องใหม่
เรื่อง
ดัมเมเชียน
เดี๋ยวต่อไปจะเป็น การเอาชุดออกแล้วก็จะต้องใส่ชุดนี้นะคะซึ่ง
โอเคโอเคค่ะ
ภาพออกไปให้หมดนะคะก็จะเหลือแค่ชุดแค่คนที่อยู่ได้นะคะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนชุดแล้วใช่ไหมคะ
เปลี่ยนชุดแล้ว
วัดแบบเป๊ะ
คือไอ้ที่วัดเขาอาจจะต้องแข็งมากเนาะเขาวัดตัวเราแล้วเขาก็ถือ คาบแบบ
ๆไม้บรรทัด
ไม้บรรทัด
อันนี้ก็ต้องยืนเป็นท่าที่จะทำหุ่นเลยใช่ไหมคะ
ตลอด ตลอด
วันนี้น่าจะเป็นวันที่อยู่นิ่งที่สุดแล้ว
ใช่ ทำสมาธิ มันจะโดนคีบ
10 point, sorry, 11.4.
ตุ๊กตา
เหมือนนะคะเหมือนนะคะ
6. And narrow above the ankle. American Dream, isn't it? Size.
Kendall.
Okay. It's not bad. Bit darker, isn't it?
ลบก่อน ลบก่อนนะ
โพสนะคะ 1 2 3 one two three สุดท้ายค่ะสุดท้าย
เสร็จแล้ว
ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณมากนะคะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะวันนี้ ละเอียดมาก
รอ นี่แอบกระซิบได้ไหมคะว่าเป็นแบบเป็น character ไหน
ยังจะต้องแบบว่าไอ้นี่อีกเหรอ ความจริงอ่ะมันเป็นการ mix ระหว่างกาลเกตกับพุตานค่ะมารวมกัน แต่ว่ารวมๆก็คือเบลล่าไง
อืม
เอ้ย อันนี้เป็นครั้งแรกที่เป็นหุ่นชุดไทยด้วยค่ะ
ว้า
ฉะนั้นทุกคนต้อง รอดูรอถ่ายรูปนะคะ
ของมาดามพุโซ
เดี๋ยวมันไปรวมกันหลายวัน
ตอนนี้เราอยู่งานอะไรกันคะ
มางานเปิดตัวหุ่นขี้ผึ้งค่ะ ของเบลล่ากับมาดามทุซโซค่ะ ตอนนี้อยู่หลังเวทีค่ะ ตื่นเต้นค่ะ
นี่เพิ่งเห็นหุ่นครั้งแรกใช่ไหมคะที่แบบว่า finish ผิวทุกอย่าง
ใช่ ยังไม่ได้ ความจริงเดี๋ยวจะไป standby หน้าหุ่นแล้วจะได้เห็นใกล้ๆอีกรอบหนึ่ง จับมือกัน
จับมือกัน ตรวจเช็คแล้ว สองกระจก
นะ
เหมือนเลย
คำถามสุดท้าย
เหมือนเลย
3 2 1เปิดครับ
ว่าท่าก็คือท่าแบบนี้เลย สมกับที่เรายืนให้เขาวัดตัวอยู่ 3 ชั่วโมงไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็คือวัดตัวอยู่นานมากความจริงเรามีการคุยกันกับทีมมาดามทุ
แล้วจริงๆก็คือมันเป็นตัวเบลล่าราณีนี่แหละ เพียงแต่ว่าเป็นอีกหนึ่งบทบาทที่คนรู้จัก
ค่ะ
ฉะนั้นแบบถ้าเธอเส้นลงเส้นเลือดเดี๋ยวต้องมาดูจริงๆค่ะคุณผู้ชมเส้นเลือดเนี่ย เหมือนมากสวยมากจริงๆ เบลเองก็ทึ่งเนาะตื่นเต้น
ใช่ค่ะ
เนี่ยนี่ก็คือการเปิดตัวนะคะ grand opening มาดามทุสโซหุ่นของเบลล่าราณี
ใช้พลังกำภายในขนาดไหน